สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มาทบทวน รีวิวการใช้งานนะครับของ กล้อง digitalscope นะครับ จะเป็นของ Henbaker รุ่น cy789 นะครับ ตัวนี้ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับที่ยัง ใช้งานฟังก์ชัน ยังไม่ได้นะครับ ก็อยากให้แนะนำการใช้งานรีวิวให้ดูหน่อย นี่ก็เลยจะ มาแนะนำฟังก์ชันใน body ตัวกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง digitalscope นะครับผม บันทึกวิดีโอนะครับ Full HD นะครับ ตัวนี้ เป็นตัว อัพชิปประมวลผลตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ให้ภาพที่คมชัดมากนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ ฟังก์ชัน ก่อนอื่นเลยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ตัวนี้ on off นะครับ กดแช่ไว้นะครับ จนกว่ามันจะ หน้าจอมันจะติดนะครับ แล้วก็ เวลาเราเปิดใช้งาน standby นะครับ เวลาเรา จะพักหน้าจอให้มัน standby ไว้เวลาไม่ใช้งานนะครับ กด1ทีนะครับ ปุ่มนี้ เพื่อ ปิดจอไว้นะครับ มันจะได้ไม่เปลืองแบตเนาะ นะครับ กด1ทีครับ มันจะพักจอ แล้วก็เมื่อพร้อมใช้งานนะครับ กดเปิดปุ๊บมันจะเปิดมาเลยนะครับ พร้อมใช้งาน ปุ่มด้านหน้านี้จะเป็นปุ่ม ทั้ง playback แล้วก็เป็นปุ่มเลเซอร์นะครับ ตัวนี้มีจุดสีแดงให้นะครับ กดแช่นะครับ นะครับ เลเซอร์สีแดงจะออกมาให้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับ ตรงนี้จะมี น็อตนะครับ ตรงนี้ น็อตปรับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ตรงนี้สามารถตั้งได้นะครับ ตามต้องการนะครับ และแต่ระยะใช้งานนะครับ กดปิดก็กดแช่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้กดแช่ไว้ โอเคครับผม แล้วก็จะเป็นเมนูข้างในนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มอยู่ แค่5ปุ่มนะครับ ปุ่มบันทึกวิดีโอ นะครับ เวลาเข้าเมนูนะครับ ให้กดปุ่มตรงกลางนะครับ กดแช่ไว้นะครับ ตรงนี้กดแช่ กดปุ่มตรงกลางแช่ไว้นะครับ เมนูก็จะ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เวลาตั้งจุดเล็งนะครับ ให้เราเข้าเมนูแรกนะครับ เมนูแรกก็คือตัวนี้เลย มันจะเขียนว่า Reticle นะครับ Adjust นะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ กดโอเคเข้าไป เนี่ยครับ มันก็จะมีให้เรา เลือกนะครับ จะมี กลุ่มนะครับ กลุ่มตัวแรกนะครับ จะเป็นกลุ่ม A นะครับ ให้กดข้ามนะครับ กดเมนูขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดปุ่มเครื่องหมายซูมนะครับ มันจะเด้งข้ามไปเมนูนะครับ อันนี้กลุ่ม Type A นะครับ ในการตั้งเส้นนะครับ เลือกเส้นเล็งนะครับ แล้วก็เป็น โหมด Type นะครับ จะเป็น on off นะครับ on off ก็ตอนนี้ยังไม่มีเส้นนะครับ ให้เรากด พอมาถึงตัว Type นะครับ มันขึ้น off อยู่ ก็คือมันปิดเส้นอยู่นะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ ปุ่มนี้ ฝั่งนี้นะครับ มันจะ เปลี่ยนเส้นให้แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็จะมีไทเส้นเล็งนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนเส้นให้เราเลือกนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ ก็จะมีเส้นให้เลือกแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปจะข้ามเมนูก็กดปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ มันจะเด้งไปนะครับ เป็นสีนะครับ ปุ่มสี มันก็จะมี สี color สี green นะครับ สีให้เลือกหลายแบบนะครับ สีเส้นนะครับ เดี๋ยวขอข้ามให้ดูก่อน จะได้เห็นเส้นด้วย เมื่อกี้ปิดไว้ อันนี้สีส้ม เอ้ย สี red นะครับ สีแดง โทษทีครับ กดข้ามมา แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เป็นสีขาว สีดำ เขียวนะครับ สีประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปตั้งเส้นเล็งนะครับ เรากดข้ามมานะครับ ให้ตั้งแกน x ก่อนนะครับ แกน x พอเรากดเลื่อนนะครับ ซ้ายขวาตรงนี้ กดเลื่อนนะครับ มันจะล็อกเป้าให้นะครับ ล็อกภาพก่อน ภาพมันจะเป็นภาพนิ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหม มันนิ่งอยู่ที่เป้าที่เราเล็งเลย มันไม่ขยับ นะ ก็คือมันถ่ายภาพเหมือนถ่ายภาพไว้นะครับ ทีเนี้ยเราก็จะเห็นว่า มันห่างจุดที่ กระสุนเข้า เยอะไหมนะครับ สมมุติว่าตรงไอ้จุดที่เป็นวงกลมสีดำที่เส้นเล็งมันเล็งไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นรอยกระสุนนะครับ มันไม่ตรงเราก็เลื่อนให้มันตรงนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เลื่อนเลยดูนะครับ เห็นไหม เส้นมันจะขยับนะครับ มันจะเลื่อนขยับให้แบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นลงซ้ายขวา มันก็จะ ถ้าเราจะให้มันตรงเส้นสีดำนะครับ วงกลมสีดำปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเหลือแกน x นะ เอ้ย แกน y นะครับ แล้วก็กดข้ามนะครับ กดข้ามปุ่มนี้ ก็จะข้ามมาที่ y นะครับ ทำยังไงให้มันตรงเส้นนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เห็นไหม มันเข้ามากลางวงสีดำแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ยากครับ ก็ต้องไป ติดแล้วก็ไปยิงดูนะครับ ว่ามัน ตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงก็เลื่อนเส้นเล็งแกน x แกน y แค่นี้นะครับ ไม่ยากครับ จากนั้นนะครับให้กดเซฟก่อนนะครับ ตั้งเสร็จต้องกดเซฟนะครับ ปุ่มนี้ กด save ปุ่มตรงกลางนะครับ กด save เข้าไป ปุ๊บมันจะขึ้นให้ save กดโอเคนะครับ เดี๋ยวกด save อีกทีหนึ่งนะครับกดโอเคนะครับ save แล้ว โอเค ถ้า save ปุ๊บมันจะเข้ามาที่หน้าเมนูนะครับ จากนั้นให้เรากดแช่ปุ่มตรงกลางปุ่มเมนูนะครับ มันจะออกจากเมนูนะครับ แค่นี้เลยครับ คือใช้งานแบบ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ภาพชัดมากนะครับ เป็นตัว gen ใหม่นะครับลืมปรับโฟกัสนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับโฟกัสนะครับ ตัวนี้ โฟกัสภาพให้มันชัดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ลืมปรับโฟกัสให้ เห็นไหมตัวนี้ชัดละ ปรับโฟกัสแล้วก็ตัวหน้านะครับ จะมีแหวน2ตัวนะครับ ตัวหน้านี้ให้เราหมุนปรับมุมมองนะครับ มันคือการซูมนั่นแหละ แต่ว่าให้เราปรับมุมมองไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ก่อนจะตั้งเส้นนะครับ เพราะว่า มันจะไม่สอดคล้องกันถ้าเรามาปรับทีหลังนะครับ เส้นเล็งกับตัวการขยายเนี่ยมันจะไปคนละที่กันนะครับ คือมันไม่คล้องจองกันครับ ก็คือต้องให้ ปรับซูมให้เห็นมุมไว้ก่อนนะครับ ว่าเราชอบมุมไหนมุมกว้างมุมแคบนะครับ อย่างเช่นผม ปรับไว้แบบนี้ซูมมาแล้วก็ปรับโฟกัสดูว่ามันได้ระยะที่เราต้องการไหมนะครับ มันชัดประมาณนี้มันซูมเยอะประมาณนี้ เราก็ทำการล็อกนะครับ มันมีหกเหลี่ยมตัวหนอนให้นะครับ ให้เราล็อกไว้เลยนะครับ ตัวนี้ล็อกไม่ให้เพื่อไม่ให้มันปรับหมุนได้ จากนั้นเราค่อยไปซูม เนี่ยครับ กดปุ่มซูมดิจิตอลตรงนี้นะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ ตรงนี้แค่นี้นะครับ มันก็จะสามารถซูมดิจิตอลเพิ่มได้อีกนะครับอย่างเช่น ตัวนี้ผมจะกดซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับ กดปุ่มซูมนะครับ ตรงนี้ นะก็จะขยายเพิ่มได้อีกนะครับ จากเลนส์ที่เราล็อกไว้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นซูม ดิจิตอลเพิ่มให้อีกนะครับ ตัวนี้ สามารถปรับซูมเพิ่มได้ครับ โอเคครับ เมนูต่อไปก็จะ เป็นโหมดพวก เปิดแสงนะครับ ตัวนี้ตัดแสงนะครับ ตัดแสง IR นะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม IR กดแช่นะครับ กดแช่ค้างไว้ ปุ๊บ มันจะตัดเป็น IR นะครับ ให้เราสังเกตตรง จุด เหมือนจุดไข่ปลานะครับ บนจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดอยู่ อันนี้คือแค่เปิดโหมดนะครับ ยังไม่ได้เปิดแสง IR นะครับ ให้เรากดอีก1ครั้งนะครับ ตรงนี้ กดเพิ่มไป1ครั้ง เห็นไหมครับ จุดสีส้มมันขึ้นมาละ ก็คือเป็นแสง IR ออกมาละ ออกมาจากกระบอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้แสง IR จะมี2กระบอกให้นะครับ เพื่อให้เราส่องระยะไกลขึ้นนะครับ มันจะถ้าเราเพิ่มระดับ3ขึ้นไปนะครับ มันก็จะ ตัด IR ขึ้นมาเป็น 940 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 8 8 850 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 940 IR NM นะครับ ก็คือ ตัวนี้จะเป็น แสงอินฟราเรดขนาดแบบ 850 นาโนเมตรนะครับ อันนี้เป็น 940 นาโนเมตรครับผม แล้วก็สามารถซูมที่กระบอกได้นะครับ กระบอกไฟฉายตรงนี้ ซูมแล้วก็ปรับขยับได้นิดนึงนะครับ ให้มันตรงเป้าเรานะ ปรับขยับให้แสงมันตรงเป้านะครับ ซูมเข้าซูมออกก็ลองไปใช้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากละ ตอนนี้ก็ปรับโฟกัสตามระยะแค่นั้นครับ ให้มันชัดนะต่อไปก็กดค้างอีกหนึ่งทีนะครับ มันจะสลับเป็นโหมดสีเขียวให้ ไม่รู้มันเอาไปใช้อะไรนะครับตัวนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับ สีเขียว แล้วก็เป็น แสงธรรมดานะครับ กดสลับอีกทีหนึ่งมันจะกลับมาเป็นแสงธรรมดานะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก โหมดก็จะวนอยู่แค่ประมาณนี้ครับ กดเล่นดูได้ครับ ไม่พังไม่เสียครับ เสียก็มีอะไรเปลี่ยนให้นะครับ มีอะไร spare ให้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวยึดรางนะครับ ก็ไม่ต้องไปขันแน่นอะไรมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไปบีบ body ตรงนี้มันเป็นพอลิเมอร์นะครับ มันจะแตก คือไม่ต้องไปบี้น็อตอะไรเยอะนะครับ คือมันแน่นอยู่แล้ว มันไม่ได้ แรง recoil ปืนหรือว่าที่เราถือไปกระแทกอะไรเงี้ย มันไม่ได้สะเทือนอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องไป ขันจน body แตกนะครับ มี 2-3 เคสแล้วนะครับ ที่กลัวแต่ว่ากล้องมันจะหลุดจะเคลื่อน มันไม่เคลื่อนนะครับ คือทางที่ดีก็ใช้น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ คือ ทุกอย่างนะครับ เขาไม่ได้ทำมาให้เพื่อให้ขันให้มันแน่นนะครับ มันต้องมีอะไรช่วยนะครับ อย่างเช่นน้ำยาล็อกเกลียวเนี่ย ช่วยให้เกลียวมันหนืด มันจะได้ไม่คาย มันก็จะไม่เคลื่อนนะครับ หรือว่าไม่หลุด นะครับ ใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ port ตรงนี้ก็จะมีช่อง Memory Card นะครับ ตัวนี้จะไม่มีแถมมาให้นะครับ มีแค่เป็นแท่นชาร์จมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น USB ชาร์จได้นะครับ ตรงนี้ก็เวลาชาร์จก็ เสียบระวังนิดนึงนะครับ สาย คนละช่องกันนะครับ เวลาเสียบชาร์จเนี่ยใครจะ ต่อ power bank ต่ออะไรเนี่ยเป็นช็อตนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น HDMI นะครับ มันจะพังนะ ถ้าเราไปฝืนเสียบลงไปเมนบอร์ดมันจะเสียนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมี ตัวนี้เป็น เลนตานะครับ เลนที่เป็น เลนขยายอีกทีหนึ่งแกะให้ดูก่อน ครับ ตัวนี้เป็นเลนขยายนะครับ ตัวนี้ เป็นเลนขยายนะครับ เอาไว้สวมตรงนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกพอดีมันนะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับ มันเป็นเลนนูนเหมือนกัน เหมือนเป็นเลนขยายนะครับ ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหม มันจะเป็นเลนขยายตัวนี้ แต่ มันก็ดีนะครับ มันเห็นเป้าได้ชัด แต่ว่ามันก็มีข้อเสีย ก็คือ มันรวมแสงคูณ2นะครับ แสงจะเข้า แสงจะรวมมาเข้าที่ตาเรา <laughs> มันจะแสบตาครับ ตัวนี้ใช้เดิมๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ ขยายเพิ่ม แต่ถ้าใครสายตาไม่ดีไม่แมทกับกล้องก็แนะนำให้ใส่ ก็ใส่ลองดูครับ ใส่หาดู ใส่แล้วก็แกะออกนะครับ เป็นเขี้ยวล็อกของมันนะครับ นะครับ ส่วนตัวก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า ลองใช้แล้วมันก็เห็น เลนขยายขึ้นมาชัดนะครับ เห็นไหม แต่ว่ามัน เหมือนมันรวมแสงนะครับ รวมแสงเข้าตาเราคูณ2นะครับ เนี่ย เป็นเลนรวมแสงครับ เหมือนแว่นขยายเราไป ทำให้มัน เกิดความร้อนนั่นแหละ มันก็จะแสบตานะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ลองไปใช้ดูครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะเป็น สายสะพายนะครับ เผื่อใครเอาไป ส่องสัตว์นะครับ สะพายไปเที่ยวเล่นนะครับ ได้นะครับ บันทึกวิดีโอทั่วไปได้นะครับ อันนี้ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ เป็นกล้องส่องสัตว์ทั่วไป แล้วก็เป็นสาย USB นะครับ แล้วก็เป็นราง เป็นรางแถมให้ แล้วก็ ข้างในอีกก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ จะมีอะแดปเตอร์ต่อ scope นะครับ ตัวนี้ ต่อ scope ได้อีกทีหนึ่งครับ ต่อจากตรงนี้เลย รุ่นนี้ก็ดีหน่อยนะครับ จะเป็นเขี้ยวล็อกให้นะครับ ต่อ scope ได้นะครับ ตัวนี้ เนี่ยใครจะส่องผ่าน scope ก็ได้นะครับ จะเป็นเขี้ยวล็อกของมันนะครับล็อกหมุนล็อกแค่นี้นะครับตัวนี้ก็ไปหมุนต่อกับ scope นะครับ เป็นอะแดปเตอร์หมุน ไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับเพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้วตัวนี้ก็ลองไป adapt เล่นดูนะครับแล้วก็เป็นแท่นชาร์จให้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับใครชอบจอใหญ่ก็ถอดตรงนี้ออกนะครับ ดูจอ super wide อีกทีหนึ่งนะครับข้างในจะเป็นจอใหญ่เลยนะครับ ส่องได้เหมือนมือถือนะครับก็ ใช้สะดวกดีครับแล้วแต่คนชอบครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม